ดูอะ
นี่ครับ วันนี้เป็นสวนกล้วย น้ำท่วมไปแล้วนะฮะ
ตัดขายใบปลูก
อ่ะแล้วบอกว่าจะมาตัดใบแม่บอกไม่ต้องตัดไง
อะไร อะไร
ก็เมื่อกี้บอกว่าจะตัดใบแม่บอกไม่ต้องตัด บอกไม่มีใครซื้อ
เขาไม่เป็นเวรเว้นเวรไงนี่เขาก็ตัดทั่วไปหมดนะนะท้องอ่ะเห็นแม่แก่เขาว่าใครให้เขามาตัดเขาก็ตัดวันนี้มาลำบากก็จะมาเหรอ
เราจะไปรู้ไหมล่ะ
ใบมันเนี่ยของเราเขาบอกว่าเส้นมันใหญ่แหละ
ไม่เราบอกก็ก็หนูบอกว่าเดี๋ยวเราตัดเอง ตัดเองแล้วก็ให้เขามา ดูว่าเอาอันไหน
ถ้างั้นเขาก็คงลงเรือตัดเอง
ก็เราตัดให้ไง
มันน้อยอย่างเก่งก็ขายแล้วได้ห้าสิบบาทเอง <laughs>
ห้าสิบบาทก็ยังดี
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยตามตามแมลงตอมดิ ไอตัวนี้แม่งกินหมดนี่มันเจาะมงเจาะไม้นะ โอ้ยกล้วยไข่นะ อันนั้นนะลูกออกลักษณะแล้วกล้วยไข่
อีกสองเดือนได้กินแล้วน้ำไม่ท่วมอ่ะ
ถ้าฝนไม่กระทวงแต่ก็ว่าเป็นเดือนเอ้ย ฝนหนัก เข้าอีกหลายลูก ข้าวก็คงไม่เท่าไหร่ขนาดที่เมื่อวันที่สิบห้าเขาบอกว่าเขาจะปล่อยประมาณ เก้าสิบเซนน่ะ กว่าจะมาถึงเรามันก็ระบายไปไหนท่านไหนมั่งแล้ว มันไม่ได้ท่วมแต่ที่เราหรอก มันปีปีที่แล้วที่มันสูงจัดเพราะอะไร มันท่วมแต่บ้านเราที่อื่นเขาไม่ท่วมเขาไม่ปล่อย ปีนี้ปล่อยทั่ว น้ำทะเลไม่หนุนก็ไม่เท่าไหร่หรอก แถวสมุทรปราการอะไรแต่อะไรมันท่วมแล้วน้ำทะเลมันหนุนด้วยไง
ลึกว่ะ
ดีว่าโทรเก่งไม่เห็นมาขอตังค์มาขอตังค์หรือเปล่า
ไม่
วันนั้นมาให้ค่ามันไปเพราะว่าเขาเติมไปเก้าสิบแม่ให้ไปร้อยไอ้ให้ไปสองร้อยแล้วก็ก็เอาค่าเหนื่อยไป สองร้อยแล้วเขาก็มาขุดกล้วยให้กินออกอีหลอกอีหลอก ยังไม่เห็นมาตังเลยเนี่ย โอ้ยปีนั้นมันมันใหญ่ใหญ่นะอ๋อ
ฮะ
โอ้ดูดูกาบมันดิ น่ะ
ไหน
นู้นน่ะเห็นป่ะ เห็นดู
ยาย
ดูปี
นู่นน่ะกล้วยดูต้นนั้นก็ใหญ่นะนู่นน่ะ นั่นเป็นสิบหวีเลยอันนั้นนะแม่
สิบหวีก็ยังเพราะว่าดูกาบมันดิกาบที่กลางออกมาเห็นไหมเนี่ยโอ้โหใหญ่กว่าใบพายอีก เห็นไหม เที่ยวหน้าก็คงปลูกไม่ได้อย่างนี้แล้ว เป็นตังติดดินแล้ว สองโมงแล้วเหรอ
ทำไม
เห็นหมามันเห่า
อ๋อ หมามีสิทธิ์เห่าไหมล่ะแม่
หมามันร้องเพลงชาติอ่ะ แล้วสองโมงมันร้องเพลงชาติแล้วไอ้ตัวผู้อ่ะแล้วไอ้ตัวนี้ก็ร้องตาม
และพวกนี้มันไม่ใช่ภู
แล้วสองโมงไอ้ไอ้ไอ้ตัวผู้เขารู้แล้วเขาต้องร้องเพลงชาติแล้ว คือมาปลูกวันนี้ได้ค่ะออส เราไม่มีน้ำให้มัน
อืม
แต่ปลูกตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าอะไรฝนตก ปลูกแม่งแค่ตรงนั้นน่ะเนี่ยแค่แค่เนี้ยพอ เออเขาไปกลางที่ กล้วยหอมอ่ะไอ้กล้วยไข่อ่ะ ได้หน่อเดี๋ยวต้องเอาดินไปกลบแล้วรดน้ำนั่นนะ เอาแก่หลายหน่อเลยนะ นี่กัน เนี่ย
ถ้าจมทำไง
กระทรวงก็ตายดิ
ตายอะไร ว่ายน้ำไม่เป็นไง
ไม่เป็น
อะไรวะ
จริงโธ่
เนี่ยตัวนี้มิดหัวแม่
โอ้โหไปสิก็รีบไปดิ
แม่จะตื่นเต้นทำไมอ่ะ
ก็กลัวไง
กลัวอะไร อ่าไปจับเดี๋ยวก็จะ
ไอ้เจ้าสาว
เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจม มิดปะวะ เอ้ยไม่มิดหรอก แต่แม่ไม่ถึงอะ เกือบมิดหัวแม่ตรงเนี้ย
เอ้ย แล้วว่าพายช้าจังล่ะ เออ เอาไปดิ
ก็พายเล่นจะรีบไปไหนอะ
มันจะเริ่มร้อนแล้วเห็นไหมล่ะเดี๋ยวโมงกับฝ่าก็ร้อนแล้ว แบบเนี้ย เด็กนักเรียนไปแล้วโมงแล้ว โมงกว่าแล้ว แล้วค่ะตื่นยัง ไม่ค่อยสบายอย่างเมื่อวาน ความจำเป็นไม่ดี เอาเออโฟกเป็นไงบ้างอะ
อืม
โฟกเป็นไงบ้าง
ไอ้
ต้องฝากยา
ตรงไหนอะไปไหนตรงไหนเนี่ยไม่มีหรอกไม้เหมยแม่
นี่ตรงนี้ ไปพุ่งไปนู่นพุ่งไปที่
ถึงสวนกล้วยเขาสิ
เนี่ยถ้าเขาดูแล
ออกเยอะกว่าเราเยอะ
หวีไม่มีห่างเลยไหม
โอ้ ออกทุกต้นเลยทุกร่องเลยตรงเนี้ย ห้าต้น ตัวนู้นอีก
นี่เครือเขาเป็นไงเรียงดีจังต้นอยู่นี่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกโอ้โหเครือเป็นสิบหวีสิบกว่าหวี สิบสองหวีนี่ก็นี่กล้วยไข่
นะ
นี่
เออ
โอ้ดูต้นนี่ดิออส
ไม่ให้
ให้มันคนก็ปูด้วยเขาให้ด้วยถูกแก่เรื่องอะไรกันไง
ก็ปูมันเป็นไอ้นี่อยู่แล้ว
ออส
เป็นปุ๋ยในตัวอยู่แล้ว
ออสออสแปลลำไผ่อันนี้อันที่ นะ